2 โมงจังนอนครับ
สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดี FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชม บ่ดาวตอนนี้จักโมงแล้ว
23 โมงปลายแล้วพี่น้อง
ให้พี่น้องดู
23 โมง 9 นาทีแล้วตอนเนี้ย นี่ไง ยังบ่มีวี่แววจะนอนเลยตอนนี้นะ ยังกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นี่
ไอ้ส่วนต้มเตี้ยมนี่นะ โอ้โหกำลังถีบอยู่
คนหิวนอนไม่ใช่ต้มเตี้ยมแล้วพ่อกับแม่นี่แหละ
ไอ้ตัวเตี้ยมเอ้ยออกมาจากไข่โอ้ยเป็นดีอย่างทำไมไม่หลับไม่นอนเถินพูน
ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
ทำไมเป็นคนนอนดึก เป็นหยังก็เป็นคนนอนดึกแท้ตอนท้องน่ะแม่พานอนดึกบ่โอ้ยเอาแท้เอาว่าแต่ละคืนพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิได้นอน
พูนพูนพูนเบิ่ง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 ตีขาเบิ่ง
เด็กน้อยแต่ละคนนะ
ตีขาน้อยๆเบิ่ง
ทุ่มสองทุ่มเขาหลับแล้ว
นี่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 
เพิ่นนะทุ่มสองทุ่มมันยังซิวๆอยู่ยังบ่ได้หยังเลยนะ
แม่น
อันนี้นะ5 ทุ่มมันยังซิวๆอยู่ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นเลย
นั่งจนเดึกจนจบพอแห้ง
ยังไม่นอนเลย
นี่นี่นี่ตีเลยตีเลย ตีเลยนะนี่ตีตีเลยฝืนโอ้ยตีหน่อยๆค่ะแม่แม่
ตึงเกินแล้วนะไม่ไหวเลยนะ ไม่ไหวเลยนะ
อันตีตีน้อยเลยอันตีขาน้อยๆเลยเฮ้ยคนดื้ออะคนดื้อๆนี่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 เห็นว่าเออเนี่ยมึงพอนี่เขาหลับหรือยังวะ
แต่ละคืน แต่ละคืนนะต้องนี่แหละเนาะ เพื่อ
เขาหลับหรือยังเนาะ
มันสิฮอดเวลาเพิ่นนอนโอ
อันนี้นี่นี่นี่พ่อกับแม่สิไปนอนก่อนเด้อของเฮานอนเล่นผู้เดียวเด้อเข้าบ่เล่นนำเพิ่นก็บ่ได้อีกเด้พี่น้องเอ้ยก็อื้ออื้อผู้อะเขียมันสิตกเลยผู้นี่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 
้ ย พ่อ พ่อหลับกันนะลูกไม่ไหวแล้วนะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยนะคนดื้อๆนี่ไม่หลับไม่นอนนี่ดื้อ ดื้อดื้อบ่นอนจักโมงนี่สินอนจักโมง
เห็นแล้วเพิ่นน่ะนอนดึกตื่นสายได้เนาะ
พ่อกับแม่ยังไม่ได้ตื่นช่วยไม่ได้นะนึ่งข้าวกินเอางัวออก
จะนอนหรือไม่นอนเนี่ย
ถ่ายคลิปไปป้าลุงเบิง
อืม
ผูนผูนผูนบ่แม่นปั่นฮอดบ้านนาโมงแล้วบ่ลูกผูน
ปาน
ปั่นฮอดบ้านนาโมงแล้วบ่ ไกลแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใกล้สิบ่นอนแล้วล่ะ <laughs> มันเกิน ตื่นจักโมงดาว
ตื่นช่วง
ตื่น 3 โมงบ่
อืม
ช่วงประมาณ3 โมงก็ยาวเลย แล้วก็เพิ่งมานอนงีบประมาณ15 นาทีได้นี่ แล้วก็บ่นอนอีกเลยบาดนี้
เงียบ กิ๊บบัดนี้
เงียบกิ๊บกิ๊บเลย ดื้ออะ อ่ะมันดื้อเหรอ ตีเลย
จังได้ฮะ จะนอนจักโมงเนี่ยฮะ
บ่แม่น23 โมง
23 โมง 10 ปลายใดๆเอา
นี่
จริงจริงจริง
นี่ อากาศปุ้งปุ่งมาเลย โอ้ย ดูสภาพแม่สิ หนูไม่นอนน่ะ ทำไมไม่นอนแหวะนมเมื่อกี้แหวะนมหน่อยหนึ่งเนาะ น่ะ บ่นอน พอได้ไปอัน เอานมมาให้อีกจักหน่อยเถื่อเพิ่นนอนพี่น้อง น้องว่าคงจะนอนเนอะ ดิ้นสิไปทางใดบัดนี้เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูป้าลูกเอ้ยเบิ่งดู เบิ่งดูไผดื้อนี่ ไผดื้อบ่นอนนอนนี่
หืม หนูได้ที่นอนนะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วพี่น้อง นี่ดูสภาพตอนนี้ พ่อกับแม่กำลังจะเป็นหมีแพนด้าแล้ว
เออนั่นก็แนมเบิ่งหน้าพนักแนมเบิ่งหน้าผู้นี้ของเขาบ่หยอกเพิ่นเด้
อยากให้เขาอุ้มปลาลูกเลาะนะ
อืม
ให้คันอุ้มลูกเลาะนี่เศร้านี่
อืม แต่เขาบ่อุ้มนะ มันเด็กแล้วเขาบ่อุ้มตัวแล้ว เขาบ่หลอกแล้ว
นอนนอน ลองปิดไฟดูสิสิเห็นอะไร
<laughs> ต้องมีไฟเอาไว้นะ
เอ๊ะลองปิดไฟเบิ่งว่า หมอสิเห็นอะไร มืดเลยเลยนี่ ใส่หมอยอยู่พี่น้อง มืดแล้ว บ่ติ้งเลย ตอนนี้กำลังฟังเสียง เฮ้ยเช้าๆพี่น้องเบิดสุขุสุคน หามหน่อยก็นอน เกือบตี 1พี่น้อง เกือบตี 1ตื่นอีกทีก็ตี 4แล้วก็ยับหลับเลยบัดนี้ หลับยาวเลยจ้าพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้ก็7 โมง เมียก็ออกมาแต่เช้า พ่อกับแม่ก็ <laughs> ตื่น7 โมง พอดีเลย มาเพราะว่าแม่ย่าก็นึ่งข้าวเลย เรามาแต่เช้าเด้ เฮาก็พอสิได้นอน น้องเนยกับน้องนาชาว่าตื่นมาก็ลงเถียงเบิด เมื่อคืนนี้ก็นอน อยากเล่นสไลเดอร์จ่ม ทั้งนอนทั้งจ่ม บอกให้แม่พาไปวะ แม่เพิ่นพาไป เขาบ่พาเพิ่นไป เดี๋ยวจะแนวจ่มแหล้ว พุ้น ไปเถียงพ่อใหญ่อ้อยพี่น้อง น้องดีดก็ออกมาแล้ว เจ้าจะไปไส
ต้องมาถูเฮือนให้พี่น้องเอ้ย มา ยกขึ้น โฟมนะ ไป
ผาดไว้พวกเอี่ยมเลย ผมก็นอน
ถูให้มันตรงๆ ติ บ่ได้สิแล้วจักเทื่อ วันนี้ก็เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง อุณหภูมิสิขึ้นสูงหรือสิลดลง ตุ้มเตรียมนอนคืนนี้ก็เที่ยงคืนพี่น้อง เที่ยงคืนปลาย เพื่อสิได้หลับ
เพื่ออันนี้ ออกบ่
ยกขึ้น เที่ยงคืนปลาย แดดฮ้อนใหม่ นี่จะแจ้งว่าฝนสิตกก็บ่ส่งเด้อ บ่ส่งฝนสิมีเด้อ เปิดแอร์ไว้ทั้งคืนก็น้ำมันไหลเปียกเลยพี่น้อง คือกลางคืนน่ะบ่มีปัญหาหยังพี่น้อง ใช้ได้เบิด เบิดคืนเลย แอร์นะ มีปัญหาแต่กลางเว็นหั้นแหละ ไฟมันกระชาก คนใช้ไฟหลาย เปียกเบิดพี่น้อง ท้องอันนี้ก็จักได้จักโต นางปุ้ยเพิ่นยังรู้ลุยนี่ ท้องลุยๆอยู่เลยนะปุ้ยนะ นกเขาเฮ็ดฮังเต็มแล้วบ่อยากให้เทิงเลยพี่น้องเอ้ย ล้างออก
โอ้โหนอนกิ่งมาใหม่
หลับคักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย นอนใส่ก็ได้บ่นี่
นอนกิ่งเหรอ
นอนยังไงก็นอนได้ ถ้าพอตอนเช้านะผมตื่นสวยแน่นอน นิดน้อย นอนเที่ยงคืนว่าสิตื่นจักโมงแล้ว เหงื่อเริ่มผดอีกแล้ว
เวลาเฮ็ดมันเวลา
หึ
เฮ็ด
คนขี้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เอาไปถูมาไป ตาลูก ไม่น่าถูกกว่า
มันฮ้อนเปียกไปเลย
เดี๋ยวถูกัน ไปเปิดพัดลมให้
ใส่มันหิวนมเลยน้อย อยากตื่น อยากตื่น กินนมช่วงประมาณ 4 โมง ตอนนี้มัน 7 โมงปลาย 8 โมง หิวนมแล้วตอนนี้
เหงื่อแตกเหงื่อแตน เอาขวดนมมาเลย ยังนอนอยู่นะ กินนมต่อ เห็นหน้าพ่อ ลูกแม่ ลูกแม่สายดึก
นอนอีกบ่นะ
เบิ่งสายตาเพิ่นพี่น้อง เถิบๆ แล้ว เช้ามามืนตาก็บ่อยากขึ้นบ่ฮาม ยามแลงตาใสแป๊วอื้ออื้ออุ้มอุ้มอุ้มนี่แหละ คันแม่นคานเป็นนี่ยันคานเลาะอยู่แถวนี้นะ
หิวนมกลิ้งลอยแถวที่นอนกลิ้งไปกลิ้งมา
ฮะ
หิวนมตอนเช้านะกลิ้งลอยแถวที่นอนกลิ้งหมุนรอบอยู่เลย พอแล้วเราก็กลิ้งไปเรื่อยๆหมุนมาหมุนมาฮอดพี่เลยนอนอยู่พุ่นน่ะหมุนมา
<laughs> กินละ ให้ไวๆ อยากนอนแล้วนี่ หากตอนนี้นะปิดแอร์ไว้เพราะว่าเปิดไดพี่น้องเอ้ย สิเปิดให้เพิ่นอยู่ บ่เปิดเฮียเนาะ เป็นเที่ยงเฮาบ่ พี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพ้อกันคลิปหน้า